เออคุณนะครับพอดีมีนักเรียนอยากมาพบท่าน
อ๋อเชิญเลยครับให้เขาเข้ามาได้เลยครับ อ๋อสวัสดีครับเออเชิญนั่งก่อนได้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับผม
เออไม่ทราบว่ามีธุระอะไรเหรอครับ
อ๋อครับพอดีในภายในสัปดาห์หน้าโรงเรียนเราจะมีจัดงาน Open House อะครับซึ่งโรงเรียนเราคิดว่าอยากได้วิทยากรสักคนมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการจักสานนะครับผม
เออไม่ทราบว่าอันนี้โรงเรียนอะไรเหรอครับ
อ๋อโรงเรียนสาธิตปทุมวันครับผม
อืมสาธิตปทุมวันที่อยู่เอ่อตรง ตรงอังรีดูนังใช่ไหมครับข้างๆเตรียมอุดม
ใช่ครับผม
อ๋อครับเอ่อที่ปีก่อนผมไปพูดใช่ไหมครับเรื่องการจักสานใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแต่ผมจำได้ว่าปีก่อนที่ผมไปพูดเรื่องการจักสานปลาตะเพียนนะครับไม่ค่อยให้มีคนให้ความสนใจเท่าไหร่ครับเห็นที่ผมไปพูดมีอยู่ประมาณห้าหกคนเองอะครับ
อ๋อครับคือทางเราต้องขออภัยในการจัดการที่ไม่ดีด้วยครับแต่ปีนี้ทางโรงเรียนเราได้มีการผลักดันให้นักเรียนมีความสนใจในเรื่องการจักสานมากขึ้นครับทางเราได้ทำโพลขึ้นมาแล้วก็ดูว่านักเรียนส่วนส่วนใหญ่สนใจอะไรครับซึ่งทางผลออกมาว่าปีนี้นักเรียนมีความสนใจในเรื่องการจักสานมากเพิ่มมากขึ้นครับผม
อ๋อแล้วจะให้ผมไปพูดเรื่องอะไรเหรอครับไปสานปลาตะเพียนอีกรอบหรืออยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คือทางเราคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณวิทยากรพูดเรื่องการจักสานที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันจะทำให้นักเรียนหลายๆคนรู้สึกอยากเข้าร่วมแล้วก็สนใจเป็นอย่างมากครับ
เอ่อที่ใช้ในชีวิตประจำวันหมายถึงอะไรเหรอครับการทำแบบพวกถังขยะหรือทำพวกกระเป๋าถืออะไรพวกนี้เหรอครับ
เป็นพวกของเก็บของอย่างที่อ่าคุณวิทยากรว่ามาก็ได้ครับผมผมว่านักเรียนจะสนใจเป็นอย่างมากเลยครับผม
ถ้างั้นผมว่าเป็นกระเป๋าดีกว่านะครับ
ครับผม
แล้วไม่ทราบว่าผมต้องเตรียมอะไรไปงานหรือเปล่าครับ
อ่าไม่ไม่เป็นไรครับผมทางโรงเรียนเราจะจัดการเตรียมเรื่องวัสดุอะไร เอาไว้ให้พร้อมนะครับคุณนัทแค่มาอธิบายความรู้แล้วก็สาธิตให้นักเรียนดูแค่นั้นเลยครับ
แล้วงานที่ผมต้องไปนี่วันที่เท่าไหร่เหรอครับ
วันที่สิบถึงสิบสองตุลาคมครับผม
เอ่อผมหมายถึงว่าวันวันไหนที่ผมต้องไปอะครับ
อ่าให้คุณนัดมาวันที่สิบสองครับผมอ่าสอนเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นครับผม
อ๋อครับ เอ่อขอเช็คตารางงานก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
คุณเลขาครับ
ครับ
เอ่อไม่ทราบว่าวันที่สิบสองช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสี่ผมติดอะไรหรือเปล่าครับ
น่าจะได้อยู่อะครับพอดีตารางว่างอยู่ตอนนี้
อ๋อได้ครับถ้างั้นจดลงบันทึกให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเอ่อก็เดี๋ยวเจอกันนะครับวันที่สิบสองนะครับ
ขอบคุณวิทยากรมากเลยครับผมที่ให้โอกาสครับขอบคุณครับ
ครับผมอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ